พาง พี่ตูนครับ ตอนนี้เลย อย่าให้กูเป็นพิธีกรเลยมึงดีกว่า
นะ ตอนนี้นะครับพวกเรา สี่ชีวิตไม่สี่ห้าชีวิต
เฮ้ย
ไม่เหลือสี่ชีวิตสี่ครับสี่ครับ
สี่เฮีย มึงเอามาจากไหนฮะ
มากิน
อร่อยเอ้ยยังไม่ได้กิน
เองนะเอาถือ
เดี๋ยวดูคนจะเข้ากับคนที่
โอ้ถ้างั้นมึงเอาน้ำแข็งให้กูดีกว่าไอ้เหี้ย มึงให้กูแดกอย่างนี้ละ
คนเสียงไม่มีนะครับวันนี้เชียร์กันกระจุย
เย็นเชียว
ชื่ออะไรนะครับ
ผมมาเชียร์มันตั้งแต่เช้า
เสียงน่าสงสาร
ให้กูพูดได้ไหม
อุทธรณ์จริง เป้ง
ไอ้สัตว์
เฮ้ยลองผ่าน
ล้อเลียนเหี้ยล้อเลียน
เดี๋ยวอีกที
วันนี้ก็ กับข้าวอร่อยมากครับ ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้แดก
รอบผ่านรอบผ่านรอบผ่านรอบ
พอแล้ว
ผ่านรอบผ่านรอบ
พอแล้ว เนื่องในโอกาสที่ ซีเกมไม่ได้มานะครับแล้วก็วันนี้ก็
แล้วก็ผางโชว์เลย
มากินที่ร้านอาหารยูนานหน้ามอใกล้ๆนี่เอง
มันน่าจะอร่อยนะ
ออกได้ไงวะเนี่ย
ดูเมนูอาหารนะครับ
ถึงซีเกมไม่ได้มา
สั่งไปดิ กินไม่หมด
อยากจะออกกล้องอยากจะออกกล้อง
แป๊บซี่นะครับของจีนบรื้บรื้ด้วยกินแล้วกินแล้วบรื้ดึกดำดี
ควาย ไอ้เบรียนมันโคกไอ้ควาย
เอาเร็วเร็วเร็วพูดด้วย ภาษาบ้านมึงอะ
นะ
ภาษาบ้านมึงอะ
สายระยองเหรอ
เออเนี่ยพูดเลย
ภาษานี้เอ้ยจริงเหรอมึงพูดได้เหรอ
เดี๋ยว
คนระยอง
เร็วพูดเร็ว
พูดเลย
พูดอะไร
ดึบดึบนะที่ไปกินนั่นแหละ
ซีเกมอยู่ไหนวะซีเกมอยู่ไหนวะกูแม่ง
ดึบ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 
อะไรดิบดิบ
ดึบอะไรที่มึงพูดตอนนั้นอะที่ไปสเวนเซ่นอะดึบดำดีดึบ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 อะไรเนี่ย
ระยองอะ
อ๋อนำน้ำจิกดินเดา ซอยเวียดนามสไตล์
คืออะไรอะ คือเหี้ยอะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
เวียดนามสไตล์
เหรอ
โอ้เหรอ
เอาระยองระยองเอาภาษาระยองเฮ้ยซีเกมมึงทำอะไรอยู่อะไรพวกกูมาแดกข้าวร้านอาหารจีน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรวมภาษาเดี๋ยวใต้
ระยองระยอง เออ
บักที่เกมอยู่ไหน ทำอะไรอยู่ กินข้าวกัน ข้าวจีนจีน
เจอคนใต้ไหมครับ
กูเลขไม่ออกเลยตอนนี้ ไม่มีเสียง แต่ว่ามึงกันนะซีเกม ตั้งใจฟังนะ มึงไม่ได้มากินนะ อด
นี่ภาคกลางนะครับ
นั่นซะ
พูดไม่ได้ครับ ภาคกลางก็พูดภาคกลางดิ
ภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษ
เออ นั่นแหละ
นั่นแหละยิงไม่ได้
เขาภาคเหนือ
คำเหนือ
ซัด บางงาวอดแดก
เอาเลย
เหงาแต่เนี่ยโคตรเหงา
เอาซึ้งตึงเงา
ซึ้งตึง เอาผ่างรอบสุดท้ายนะครับผ่างจบการรายงาน
เอาแล้วสัตว์
ยังไงว่าจบยังไง
สต็อป
จบไม่เป็น
โอ้โหเกลียดเลย